นี่
แดงอินเดีย
แดงอินเดียเด้อครับเด้อนี่
จ้ะ
นี่ ลักษณะว่าเป็นบักแอปเปิลเนาะ
เออ
แอปเปิลหน่อยนะครับพี่น้องครับแอปเปิลหน่อยเด้อครับเด้อ นี่แดงอินเดียนะครับพี่น้องครับให้ไล่เพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นกำลังขยายนะครับพี่น้อง
เป็นขยาย
เพิ่นกำลังขยายเพิ่นกำลังเริ่มต้นนี่เบิ่งที่ล่ะแปดเดือน
เพิ่นว่าท่านได้ดีกับอันนี้
นี่
กำลังเก็บ
เอามาผสมเกสรให้ม่วนนี่หน่วยมันใหญ่
อ๋อ
มันดก
อ๋อ
เขาเอามาผสมเกสร
ครับ คือคือจริงๆแล้วเขาก็ปลูกหลายๆพันธุ์เพื่อที่จะจะให้มันดูใหญ่นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นว่า เพราะว่าขันเป็นอันนี้เคล็ดลับนะครับ พี่น้องครับเคล็ดลับเลยนะครับสำหรับผู้ใดเฮ็ดสวนนะครับตัวนี้เพิ่นเฮ็ดแค่สองเข้าปีที่สองนะครับเบิ่งทีละหน่วยมัน หน่วยเพิ่นโอ้ยเบิ่งพี่ นี่นะครับ แก้มแดงๆนะครับ
มันถ้าแม่นหนาวมันแก้มสีแดงถ้าแม่น บ่แม่นหนาหนาวมันสีเป็นสีเขียวๆเฮาสิเบิ่งยากอยู่มันสุกยาก
มันมันมันแดงเฉพาะหน้าหนาวนะ
อ๋อมันแดงเฉพาะหน้าหนาวบ่
เออเฉพาะหนาอากาศหนาวมัน
แม่น
นี่ครับ
จึงแดง
ถ้าเก็บเวลาเก็บมันก็ขวนขาวๆเพิ่นว่าเก็บได้
อ๋อนี่ว่ามันเป็นก้อนอยู่เพิ่นน่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่สวนน้ำโชคฝากหวยนะครับ พื้นที่นี่นะครับ เป็นพื้นที่หน้าโคกโคกอีหลีนะครับ แต่ก่อนนี่ปลูกอ่า ปลูกไม้ยุค่านะครับ เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนเป็นพุทราหรือบักท่านเฮานะครับ พี่น้องครับ ไปตอนซ่อนแห้งนะครับ เดี๋ยวกล้องมือกล้องยังวะพี่ <laughs> นะครับมือกล้อง พี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแน่ แปดเดือนปลูกแปดเดือนนี่ ตัวใดมาให้ชิมพี่นกมาให้ชิมมึง เด็ดเด็ดเด็ดมาเบิ่งจักอัน
เด็ดมาแล้ว
เด็ดมาแล้วนะครับนี่นี่เดี๋ยวชิมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ
จ้า
อืมกรอบแห้งพี่น้อง
ตัวนี้มันเป็นแดงอินเดีย
ซึ่งจะเป็นแดงอินเดียนะครับ แต่ว่าที่ในสวนเพิ่นนี่คือ
สามรสแสงทอง
สามโล สามโลแสงทองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่นกนะครับปลูกนี่ สองปีเฮ็ดแค่สองปีนะครับ มีรายได้ งูเฉลี่ยเพิ่นสูงสุดประมาณเดือนละสามหมื่นผลเด้ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะติดตามนะครับ ไปถามพี่นกน้ำกันครับไปกันเลยครับ เออสามสี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านผมจักนะครับ
อันสสวนพุทราน้ำโชคจ้า ฝากหวยเด้อ
ครับสวนน้ำน้ำอ่าสวน
จ้า บักท่านน้ำโชคจ้าฝากหวยจ้า
บักท่าน น้ำโชคนะครับ อยู่ฝากห้วย
แมนจ้า
ฝากฝากห้วยนี่คือเขตเขตอำเภอน้ำเกียง
แมนจ้า
อำเภอน้ำเกียงสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งนั้นเพิ่นแนะนำตัวแน่
สวัสดีครับ ครับ เพื่อนเพื่อนนี่นะครับ
<laughs> เอา
อยู่ว่างไหน
คืออ่ะคือเดี๋ยวมาเฮ็ดสวนพุทราเนาะ เริ่มต้นเลย
ก็มาจากกรุงเทพเนาะมากรีดยางมันก็บ่พอใส่เนาะ
อืม
ลูกก็ใส่น้ำแน่ก็หาแนวเฮ็ดปลูกบักแตงปลูกหยัง
ครับ
อืมบ้านพุทธสุดท้ายญาติเพิ่นอยู่กันทะลักเพิ่นว่าปลูกบักท่านปลูกบักท่านเพิ่นว่า
อืม
ก็ได้ลองลองมาปลูกเบิ่ง
ครับ
นี่กำลังปีที่สองแล้วกำลังหัดเฮ็ดด้วยกันบ่หยังดอก
ครับ
อืมยังงูปลาปลา
หัดอยู่หัดอยู่
ปีที่สองนะครับ พี่น้องครับ ปีที่สองเบิ่งเด้อหน่วยท่านเพิ่นพี่พี่น้องกำลังเฮ็ดได้สองปีนะครับ พี่น้องครับ
ที่สอง
นี่นี่ต้นนี้ว่าได้แปดเดือนบ่
แม่นจ้ะ
แม่นบ่ทัน
ต้นนี้ได้แปดเดือนครับนี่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 พี่น้องบักท่านหรือบักแอปเปิลพี่นกนี่
<laughs>
นี่นี่เบิ่งหน่วยเพิ่นนะผมว่าแต่บักแอปเปิลแม้เกือบซ้ำกำปั้นอ๋อ
ตัวนี้มันเป็นแดงอินเดียเออ
พันธุ์แดพันธุ์
แดงอินเดีย
แดงอินเดียนะครับพี่น้องครับ
มันดกนี่เห็นบ่
มันดุ
นี่ดก
พี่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 ทั้งพี่
ดกกับมันมันหักส่วนมากมันสิหักกันบ่ดึงไว้นี่มันสิหักเลยนี่
อ๋อ นี่นี่นะครับ พี่น้องครับนี่
ต้นนี่มันหน่วยใหญ่แล้วมันก็หัก
มัน มันหน่วยใหญ่นะครับ พี่น้องครับ
มันต้องดึงไว้คือดึงไว้คือต้นน่ะ
อืมต้นนี้จักเดือนก่อนเนี่ย
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนคือกัน
จ้ะแปดเดือน
แปดเดือนครับพี่น้องครับ จริงๆแล้วพี่นกอันเฮาเฮ็ดจังไดนี่เฮาคือได้เปิดเอ้ยได้ปลูกแบบหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเฮาก็ได้เก็บผลผลิตนี่ไหม
ที่แรกก็บ่ฮู้ดอกก็เฮาปลูกเฮาปลูกเฮาปลูกอันนั้นเนาะปกติเฮาก็ปลูกเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิได้เก็บหน่วยเอาไปเอามาเพิ่นบอกว่าปีหนึ่งเอ้ยบักทันบ่ทันถึงปีนี่บ่ต้องเอาหน่วยมันเพิ่นว่าเลี้ยงต้นมันก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้นะเออพอืดีเก็บหน่วยมันถิ่มหลายก็บ่ทนถิ่มนะก็เลยว่าเออปล่อยเลยว่าซั่น
ครับ อ ม ครับ ปล่อยเลยตามเลย
แม่นจ้ะอืมมันก็เลยได้เก็บหน่วยก็เลยเออเก็บก็เก็บตัวว่าเออ
อ๋อ เก็บก็เก็บตัวเออบัดนี้หลักๆเลยของเฮานี่เป็นพันธุ์อีหยังก่อนครับที่เฮาปลูก
หลักๆบ่อันแสงทองจ้ะสามรสแสงทอง
แสง สามรสแสงทองนะครับ พี่น้องครับนี่อ่าจะเป็นด้านหลังเนาะ
จ้า จ้าด้านหลัง
นี่คือสองปีนะครับ พี่น้องครับสองปีพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดตอนนี้ประมาณจักไร่เนาะ
จ้า สองไร่จ้ะสองไร่กว่าๆอ่าสองไร่นี่ปลูกสี่คูณสี่จ้ะไอ้ไร่ละร้อยต้นสองร้อยต้น
สองไร่ประมาณจักต้นครับพี่ สองร้อยต้น
จ้า
สองร้อยต้นเท่านั้นเด้อครับเด้อนะครับ
จ้า
แต่ว่าอ่าที่ที่สำคัญนะครับ พี่น้องครับอยู่นี่คือบ่น่าเชื่อว่าพื้นที่อ่าคือแห้งแล้งแห้งนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าก็ยังเป็นหน่วยบักท่านนี่โดกโดกนะครับ พี่น้องครับ คือคือจังไดอันดินบ้านเฮาคิดว่ามันสิปลูกได้บ่ที่แรก
ที่แรกก็ว่าคือคือลองผิดลองถูกเนาะเราก็บ่ฮู้คือกันว่าสิปลูกได้บ่
ครับ ครับล่องล่องที่แรกล่องล่องหลายบ่
ก็ลองสองร้อยต้นเลย
สองร้อยต้นเลย
เออแม่นคือยอมเสี่ยงเลยจั่งซี้นะ
อ๋อ
ตอนแรกๆเราก็บ่มีน้ำเนาะก็หาบน้ำหดเอา
ครับ
อืม
ที่
สองร้อยต้นนี่มันจะอยู่มันจะอยู่ม่วนนี่
ครับ
นี่ม่วนนี่ปลูกใหม่ได้นี่ม่วนนี่ลงใหม่
อ๋อ
ม่วนนี่มาตัดกิ่งเสียบยอดเอาแล้วก็เฮ็ดเอาเองอะนะบ่ได้ซื้อพันธุ์ม่วนนี่
อ๋อบ่ได้ซื้อบอกง่าย
จ้า
ตัวซื้อมาตัวนี้ห้าต้น
ๆครับ
ซื้อแดงอินเดียมาห้าต้นม่วนนั้นบ่ได้ซื้อม่วนนั้นเสียบยอดเอาเอง
เสียบยอดเอาเองนะครับ พี่น้องครับ
ขยายพันธุ์
นี่เบิ่งเด้อโอ้ยเป็นตาออนซ่อนพี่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 น้อง
คือเบิ่งข้างใน
บักท่านเพิ่นนะครับ พี่น้องบักท่านพุทราตัวนี้สามรสครับพี่น้องครับสามรสตัวนี้สองปีนะครับ เบื้องต้นบัดที่แรกนี่เพิ่นมาหาบน้ำนะครับ พี่น้องครับ หาบน้ำหดนะครับ พี่น้องครับ หาบน้ำหด นี่นี่นี่พี่น้องบุ้ย
เพราะว่าเราบ่ มีไฟเอาว่ามีอันนั้นเด้ไฟฟ้า
พี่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 ยางมาพี่นะครับพี่น้องครับ นี่ซ้ำนี่เพราะเพราะกินได้หรอบ่พี่นกเนี่ย
นี่โอ้ยยังบ่ทันปานใดม่วนนี่บ่ทันสุกเต็มที่เดี๋ยว
พี่
ต้องเหลืองๆหุงๆแน่
ถึง เรื่องเรื่อง
อ
กินได้
มันก็สิแซ่บ
ืม
เก็บแต่เช้าเลยเนาะ
เก็บเก็บแล้วนะครับพี่น้องครับรอบหนึ่งนะครับเด้อ
แม่นมันต้องเก็บ
ตัวนี้ผม
จ้ะตอนนี้รอบบ่ายค่ะบ่
อันนี้รอบบ่าย
ปานใด
รอบบ่าย
นี่นี่ละม่วนนี่กินได้แล้วนี่ก้นเหลืองๆนี่
รอบ นี่ก้นเหลืองๆนี่นะครับพี่น้องครับนี่ละ
เก็บได้แล้วจ้ะ
เก็บได้แล้วแบบนี้นะครับพี่น้องรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าผมกินหลายหน่วยแล้วนี่ นี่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 เด้อนี่ สุดยอดนะครับพี่น้องครับสุดยอดปานบักเล็บแมวเนาะ
จ้ะเรียกแม่แม่นบางเรียกแม่
ปานบักเล็บแมวนะครับพี่น้องครับอ๋อ
คำนี้มันบ่ได้ตัดยอดนี่ธรรมดามันบ่ได้ตัดยอด
พี่
มันสิกองลงมาเลยมันดกแฮง
โอ้มันโด
ค้ำแล้วก็ค้ำอีก
ข้ามข้ามแล้วก็ข้ามอีกเพิ่นว่านะครับบัดนี้โดนปานใดบัดนี้พี่นกจังเศร้าเศร้าในหาบน้ำนี่ไหม
เอ่อ ปลูกตอนแรกเนาะสองมิ
มันเดือนสองเดือน
ครับ
ถุนาปลูกตอนแรกเลยสองมิถุนาช่วงนั้นฝนมันตกปานใดเออมันก็แห้งแล้งแน่แม่นบ่ประมาณสองเดือนนี่แหละเฮาค่อยเซาได้หดมันเพราะว่าฝนมันตกมาช่วงนั้นนะจ้ะ
ครับ อ๋อ แบบเพิ่นเพิ่นก็บ่มักน้ำปานใดบ่พี่
บ่บ่บ่จ้ะประมาณอาทิตย์หนึงหดประมาณสองสามเทื่อเท่านี้ก็พอจ้ะอืม
อืม ครับ
ตอนบ่มีหน่วยได
ตอนบ่มีหน่วย
ตอนมีหน่วยนี่หด
ตอนมีหน่วยนี่ต้องซุมื้อเกือบ
ดูอยู่
อ๋อเกือบซุมื้อ
ซุมื้อ แม่นปุ๋ยน้ำอย่าขาด
ครับ
มักน้ำอยู่คันมีหน่วย
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันมันขาดเห็นบ่หน่วยมันสิร่วง แต่ว่าเก็บออกไปนำนะจ้ะเพราะว่าต้องเก็บออกนำถ้าบ่ถ้าเอาไว้เดี๋ยวมันสิเป็นหนอนเป็นหยังต้องเก็บทำความสะอาดออกไปนำเลยจ้ะ
อ๋อ ครับ อ๋อนี่นะครับพี่น้องบ่แม่นว่าโลนถิ่มก็สิก็สิปล่อยไว้เลย
จ้ะ
นะครับพี่น้องแต่ว่า
เก็บเก็บให้ดีเลยล่ะ
เก็บเก็บทำความสะอาดเลยนะครับว่าซั่นมันสิเป็นแบบพวกหนอนพวกแมงวันสิเข้ามานะครับพี่น้องครับอู้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไป
แมงวันทอง
นี่นี่เป็นตะมวนของเพิ่น <laughs> พี่น้อง
นี่หน่วยแบบนี้เก็บได้เลยนี่หวานนี่หน่วยหน่วยแบบนี้สิ
นี่นี่ นี่
อ๋อพี่พี่พี่
ก้นก้นสีน้ำตาลนี่
ก้นเหลืองเออนอนตามนะ
พี่พี่พี่นะครับพี่น้องครับนี่นี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
แบบนี้นี่เก็บไปเลยพี่น้องหวาน นี่
เนี่ยเก็บเลยที่ล่ะ
อ่ะเก็บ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 พี่นกเก็บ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 เลยเอาเอาไว้มันสิ
เก็บเลย จ้า
เสียรสชาติ
จ้าแม่นจ้ะ
นี่ เสียรสชาติเด้อครับเด้อเพิ่นว่า บัดนี้อัน ขั้นตอนการปลูกเอาพี่นกเว้าครับคร่าวๆให้พี่ให้น้องฟังมึงเนี่ยขั้นตอนการปลูกนี่มันปลูกยากปานใด
ปลูกปลูกบ่ยากบักท่านปลูกปลูกบ่คิดว่ามันสิตายน่ะนะตายยากแฮงปลูกสองร้อยต้นนี่ตายต้นเดียว
โอ้
อืมตายยาก
เอามือขวดขวดขวดปลูกเลยบ่เป็นหยังเสียบเออ
บ่
เสียมน้อยๆเสียมถือ
เออ
อ่ะ
เสียมโบราณ
ครับ
จกจกจกออกเพราะเพราะเบ้ามันก็บ่ใหญ่นะเพราะลมเบ้ามันน่ะก็ปลูกถมไว้แค่นั้น
ครับ ครับ ครับ
ปุ๋ยเป๊ยอิหยังบ่ได้ห้องพื้นจักอย่างมาใส่เอาทีหลังมันติดแล้วจังใส่
อ๋อเออมันนี่ปุ๋ยปุ๋ยเฮาใส่ปุ๋ยหยังแหน่ปุ๋ย
ตอนที่แรกสูตรเสมอสิบห้าสิบห้า
สิบห้าครับ
แล้วแล้วแต่ผู้อยากแล้วแต่ผู้อยากใส่เอาเนาะเออ
ขี้ไก่ก็ใส่แหน่
อืม
ขี้งัวก็ใส่
มันติดแล้ว
ครับ
แต่ว่าขี้ไก่นั่นใส่บ่ค่อยดีดอกเพราะว่ามันสิเป็นให้ ไอ้มดแดงดินเนาะ
อ๋อ
มันมากินปลายเขาอีหยังน่ะน้ำ
มดแดงดิน อืม
ครับ
น้ำแกบ
อืม
อืมแนะนำให้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยงัวขี้งัว
แม่นแม่นแม่น
ขี้งัวเฮาสิดีกว่านะครับพี่น้องครับ
เฟื่องเอาเอาเฟื่องใส่ที่แรกอะ
บ่ดีกันเด้อ
บ่ดีหมดมาอยู่เต็มเลย
หมดมาอยู่ เพราะว่าเวลา
อ๋อ
ช่วงแล้งเนาะเดือนเมษา
แต่ว่านี้
ครับ
มันร้อนมันต้องมาอยู่ใต้เฟืองเรา
อืมมันก็สิมากินหากแม่นบ่
แม่มัน
มันมันขึ้นมาน้ำต้นมันบาดมันเอาเพียแป้งเพียหยังเชื้อโรคขึ้นมา
เออเพลี้ยแป้งอืม
อ๋อ
มาก่อน้ำหน่วยมันนี่โมดังดินน่ะ
ครับ ครับ
บ่ดีเลย
ครับบัดนี้หลายๆหม้องหลายๆบ่อนเพิ่นสิล้อมผ้าล้อมหยังของเฮาคือจั่งเฮ็ดแบบ
กางมุ้ง
กางมุ้งแม่นของ
กางมุ้ง แมงวันทอง
ทุนทุนหลาย
ครับ
ทุนหลายเออเป็น
มันใส่ทุนหลายอยู่
เออ
แสนจ้า
เป็นแสนบัดของเฮาคือบ่ได้เฮ็ดแหมแบบหน่วยก็ยังงามอยู่แหม
เราล่อล่อแมงวันเอา
ล้อ
แม่นช่วงแรกๆเราก็ฉีดยาอยู่อย่าว่าบ่ได้ฉีดเด้อเด้อยาฉีดอยู่จ้าช่วง
ครับ
ตอนมันเป็นหน่วย
ครับ
แรกๆอืม
น้อยตอนมันได้เก็บนี่ก็สิบ่เป็นหยังแต่ว่า
น้อยๆมันได้เก็บ
อืม
นี่คันช่วงจังซี่เฮาก็ห่างๆ
อืม อืม
ครับ
อืม
อืมคือเราใช้วิธีการล่อแมงวัน
ล่อแมงวันจ้ะ
รอรอ
ล่อแมงวันนี่คือเราเฮ็ดจั่งใดครับพี่
อ่ามันสิมียาชื่อยาหยังวะ
อย่าเอาใส่สำลีแล้วก็ใส่ขวด
เออ
ครับ
ตัดขวดน้ำมาล่มนะหัวสูบลง
ครับ
แล้วก็ เอาสำลีใส่ในหั่นไปแขวนไว้น้ำต้นไม้อ้อมๆอย่ามาแขวนไก่เด้
อ๋อ
ซ้ำรอเขาสวนได้ขันแขวนไก่
อ๋อต้องแขวนไว้ในระยะห่างๆ
แขนไก่เออไกลๆจ้ะ
ครับ
แขวนไก่ไก่แสดงว่าหลอด
ล่อให้มันเข้ามาหาเจ้าของ <laughs> โอ้นี่ครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งสิล่ะไปตอซ่อนพี่บักท่านเพิ่นนะครับบ่คิดว่ามันแห้งแล้งปานนี้นะครับโซนนี่มันเขตอำเภออำอำอำเภอ
เออเขามาหาสวนอีก
เพื่อน้ำเกลี้ยง
โนนคูนหรือน้ำเกลี้ยง
จ้ะน้ำเกลี้ยง
น้ำเกลี้ยงขามาหวยมาฟังนี่น้ำเกลี้ยง
อ๋อเป็นโซนอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับพี่น้องครับ
มันโลนหน่อยนึงเนาะมันโลน
หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นสิเฮ็ดยางพาราเนาะ
แม่
นะครับแต่ว่านี่เฮามาเฮ็ดแบบนี้นะครับครบ
รอบๆก็มีแต่ยางพารา
เออ
อืม
บัดนี้เพิ่นพากันว่าบ่บัดที่แรกเฮาปลูกปลูกมันสิเป็นอยู่บ่เป็นอยู่บ่เพิ่นว่าอยู่บ่
ก็
ไทบ้านไทเมืองเพิ่นมาเห็นแหม
เพิ่นก็ว่าอยู่ ไปเห็นที่แรกเจ้าของก็ยังหัวเราะ
<laughs>
เออ
เอ้าเพิ่นปลูกบักท่านปลูกบักท่านมันสิขายอีหยังปลูกบักท่าน
เออ
โอ
ก็บ่บ่คิดว่ามันสิอันนั้นนะ
้
บ่คิดว่าสิได้ขายปานนี้เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งเพิ่นว่าปลูกบักท่านปลูกบักท่านเจ้าของก็คิดว่าซื้อมาละต้นละหาที่แรกว่าสิปลูกยาง
อืม ครับ
บ้านนี้ว่าเบี้ยยางห้าสิบหกสิบ
อืม
บ้านก็เลยว่า งั้นเฝ้าปลูกให้ทุนหาทุนก่อนก็เลยเบี้ยบักท่านมันไม่เสียบักท่านก็ห้าสิบเหมือนกัน
<laughs>
แต่ว่าเบี้ยบักท่านมันปลูกแล้ว
ก็เลยลองเบิ่ง
ปลูกซ้ำนี่ปีหน้ามันขยายได้นะแต่ว่ายางมันบ่ได้ยางมันปลูกแล้วมันต้องปลูกเบิด
อืม ครับ
เพราะว่าปีหน้าฮอดเดือนประมาณเดือนมีนาก็ตัดออก
แต่งสาว
ตัดเบิดเลย
อ๋อมันต้องมีการแต่งตายการหยังอีก
แม่นตัดออกบ่ให้เหลือแต่ตอ
ตัดเบิดเลยเหลือประมาณ หาหัวเข่านี่แหละ
อ๋อ
เหลือประมาณนี้
ครับนี่ก็เฮาอาจสิเริ่มแต่งตอนจักปี เขาปีที่สามบ่
บ่เราแต่งทุกปี
ปีแรกปีแรกครบปีตัดเลย
อ๋อครบปีตัดเลย
ตัดเลย
เราเก็บหน่วยเบิดแล้วเราก็ตัดเลย
นี่เห็นบ่ปีแรกมันจะเป็นต้นแค่นี้ได้นี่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 ปีแรกต้นซ้ำนี่
อ๋อ นี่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 เด้อครับเด้อ นี่นี่นี่พี่เพิ่นว่า
แล้วก็ตัดนี่ออกมันก็จะแตกออกมาใหม่
อ๋อ ครับ บัดนี้สมมุติว่าเฮาแต่งรอบรอบนี้เฮาตัดส่ำใดบัดนี้
ตัดนี่แหละก็ตัดนี่คือกันนี่
ส่ำเก่านี่ล่ะ
ซ้ำทำเก่านี่แหละ
อ๋อ
มันก็แตกออกมาแล้วแต่ว่าจะเอาจะกิ่งปีนี้เอาสองกิ่ง
ครับ
ปีหน้าว่าจะเอากิ่งเดียวเพราะว่ามันมันมันเต็มเลยมันยางยากเออ
มันบ่มันคุ้มโพดแม่นบ่
มันเฮ็ดให้มันดกโพด
บ่ดีเด้อคันมันคุ้มหลายๆมันเป็นหน่วยอยู่แต่ว่าบ่จับ
อ๋ออู้แต่ว่าอันนี้ก็ของเฮาดกแฮงแล้วเดะนี่
นี่เห็นบ่ถ้ามันโล่งๆจังซี่
ครับ
ดี
หน่วยมันก็ใหญ่เห็นบ่ลูกมันก็จะใหญ่
อ๋อ ลูกมันก็จะใหญ่แม่นบ่
เออถ้าดกหลายก็บ่ดีนี่คือจังสองหน่วยสามหน่วยตั้งแต่ปิดออกนี่ปิดออกแฮ่งดีนี่
แม่น
ครับอ๋อนี่
ให้มันเหลือหน่วยเดียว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 
ครับเพิ่นว่ามันมันสิดีกว่า มันสิดีกว่านะครับพี่น้องครับ
ไปเบิ่งที่ละต้นทั้งผม
ไปๆๆ
ดกแต่ว่าบ่บ่บ่ได้
รอดเอาเด้อรอดเอาเด้อ
อุ้ยพี่น้อง
ต้นไหนมันสูงมันเบิดเลยเด้
ว่ามันบักแอปเปิลพี่น้อง ตามมาตามมาเดี๋ยวคนสุภาพผมไปเก็บ ไปเก็บบักท่าน ชุดนี้ปลูกสองปีครับพี่น้องครับ สองปี
ปีที่สอง
ปีที่สองเลยเนาะนะครับปีที่สองนะครับเด้ออันนี้กินได้กินได้เลยบ่เนี่ย
ยินเลยครับ
มันเกิดปีอยู่ได้พี่น้อง ก็มันแสบแห้งนะ มันแสบแห้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บไปเก็บบักท่าน
แต่ว่าคันได้ คันได้กินแดงกินเดียวแล้วกินตัวนี้มันสิมันมันเปรี้ยวเลย
แต่พอดีแล้วมันเป็นสามรสพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มันเป็นบักท่านสามรสที่ดี
ตามกันอีกมันบ่
นะครับ
มันมีรสหยังแหน่ ค่ะ
มันมี มันมีเปรี้ยวหวาน
เออเนาะ อันนี้มันสิกรอบเนาะสีเขียวกรอบเนาะ สามรสสองรสอ๋อมันบ่มันสุกเต็มที่แล้ว
รายการนี่มารายการกินครับพี่น้อง
จะได้แค่กิน
บ่คือรายรายการงัวมันกันรายการงัวเนี่ยคือเหม็นตะขี้งัว อันนี้รายการกินครับพี่น้อง
ขอกินอย่างเดียวก่อนเนาะ
นั่น อร่อยแซ่บครับ
ตรงเรื่องเรื่องก็เก็บได้แล้ว
อืม
แต่ส่วนมากกลางวันมันสิแนมเห็นเหลืองคักแต่ว่าตอน แดดลมลมตกมันสิแนมเห็นคักกว่า
อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
จ้ะ มันพันสุกปานใดจ้ะเก็บไปแล้ววันเสาร์นี่
เก็บไปแล้ววังเสาร์พี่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 
อีกรอบหนึงละจ้ะ เราจะเก็บอีกรอบคำ
นี่นะครับ เก็บเสาแรงเลยนะครับพี่น้องครับ
แม่ค่ะ โอ้ยโลนแล้ว
อู้โลนโลน
เห็นบ่
บ่พอเก็บมันโลน
มันสุก
คัน
เหรอ
เต็มที่แล้ว
คันมันสุกคันมันสุกเลยสู้ค่อยๆมันก็โลนเลย
มันสุกเต็มที่แล้ว จ้ะ
สู้นบ่ได้นะครับพี่น้องครับ
แม่สุกเต็มที่แล้วจ้ะ
สู้น แต่ตอนซ่อนแห้งครับพี่น้องครับ สุดยอดบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ นี่ปลูกไม้นะครับ พี่น้องครับปลูกไม้นะครับ ที่บ่น่าเชื่อคือพื้นที่นี่คือ คือมันมันบ่แม่นพื้นที่สิมาซุ่มแห้งนะครับ พี่น้องครับ มันเป็นพื้นที่แบบโคกๆนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกปลูกได้ดีอีหลีนะครับ พี่น้องครับ
แต่ก่อนเพิ่นเคยปลูกไม้ยูคาได้แถวเนี่ย
อ๋อเพิ่นปลูกฮอดไม้ยูคาบ่พี่นก
แม่นแม่นจ้ะ
อ๋อ นี่ล่ะ เพิ่นว่าวิธีปลูกบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกบ่ยากนะครับระวังแต่ ศัตรูเรื่องแมลงวันแค่นั้นนะครับปลูกสองร้อยต้นนะครับเพิ่นว่าตายเพียงแค่ต้นเดียวอู้เบิ่งหน่อยติล่ะหน่วยแบบใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ นี่ หน่วยใหญ่ๆ อ๋อตั้ง ตัวนี้คือคือโดกแห้งแม่นบ่ที่ว่าเฮาบ่ได้รีออก
ดกแห้งบ่ได้ ดกแห้งแมนบ่บ่ได้เลยโลนแซวเลย
นี่ อ๋อนี่นะครับเพิ่นว่าคันโดกแห้งกับกับบ่ได้เด้อเด้อ นี่
นี่ม้วนนี่ดกๆนี่เป็นหน่วยหน่วยกับบ่ใหญ่นะหน่วยน้อยๆเลย
อ๋อหน่วยก็สิบ่ใหญ่เนาะ หน่วยก็สิบ่ใหญ่เดี๋ยวอันต้องเว้าเรื่องการตลาดเบิ่ง
แบบ
บ้านนี้ ขายจังใดบ้านนี้เอามาขายให้ไผบ้านนี้เฮาได้ผลผลิตแล้วบ้านนี้
ขายให้ไผบ่
แม่นครับ
แถวบ้านเฮานี่ล่ะ
เออบ่ที่แรกนี่ก็ซื้อไปกินนี่นี่เห็นบ่เพิ่นซื้อบางหันนี่เพิ่นซื้อบางหันนี่ที่แรกเพิ่นซื้อไปกินซื้อไปฝากพี่น้อง
แม่นแม่น ครับ ครับ
สามสิบห้าบาทจังซี่เพิ่นซื้อโลนึง
เออโลสามสิบห้าบาท
อ๋อ
พี่น้องเพิ่นได้ซิมเพิ่นก็ว่ามันคือแซ่บเพิ่นว่า
พี่น้องพี่น้องไปซิมถามว่าเอามาแต่ใสซื้อมาให้แน่ซื้อมาให้แน่บัดสุดท้ายซื้อซื้อยี่สิบโลเลยเอาไปขายต่อเลย
ครับ โอ
ก็ว่าจังซี่ล่ะ
้ ครับ บัดนี้เป็นจังไดตลาดบัดนี้เพิ่นตอบรับดีบ่
ตลาดก็ตอบรับดีจ้ะบัดนี้มันเก็บบ่ทันเนาะบักทันสุกบ่ทัน
ท่านสุกบ่ท่านแหละ มันสุกบ่ท่าน
อ๋อสู้บ่ทัน
จ้ะ แม่นจ้ะก็เลยบางเทื่อก็เลื่อนนัดลูกค้าไปอีกเนาะว่าเออตามคิวให้เพิ่นเนาะเออเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็อยากกินก็เลยเออ
อ๋อ ครับ
ตามคิวให้เพิ่น
บางคนก็บ่เข้าใจได้ว่าบ่ขายบ่บักท่าน
อืม อืม
สุกบ่ท่านมันตามคิวอยู่
<laughs> มื้อหนึงมื้อหนึงนี่เฮาเก็บได้ประมาณจักกิโลครับพี่น้อง
ช่วงนี้มันยังได้หน่อยอยู่สามสิบถึงสี่สิบโลมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งโอ้ยเออมื้อหนึ่งนี่ล่ะจ้ะมื้อหนึ่ง
มื้อหนึงมื้อหนึง ก็สิอยู่ประมาณ อ่ารายได้ก็สิอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ประมาณนี้
เพราะว่ายี่สิบโลนี่มันก็
ประมาณนี้ล่ะ
อ่าเจ็ดร้อยได้ยี่สิบโลโอ้บ่แม่นคันสองพันสี่อยู่เด้แม่นบ่
ประมาณนี้ละประมาณสี่สิบห้าสิบโล
ประมาณนี้ล่ะเออ
เออประมาณพันสี่พันกว่าบาท
แต่ว่ามันมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะปักเออในมื้อละพันนี่ละจ้ะ
ในมือละพันนี่ละมือละพันกว่าบาท
ได้มื้อละพันอยู่นะครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับรายได้ก็อยู่ประมาณ อ่ามื้อละพันกว่าบาทนะครับพี่น้องครับมื้อละพันตกมื้อละพันนะครับเจ้าของเพิ่นว่านะครับพี่น้องเพิ่นว่า มื้อละพัน
นี่หน่วยมันเห็นบ่
นี่นี่
จังซี่ก็เก็บได้เรื่อยจังซี่ล่ะเห็นบ่เหลืองแล้ว
นี่ เหลืองแล้วนะครับพี่น้องครับเหลืองแล้วก็เริ่มเก็บได้บัดนี้เฮาสิเก็บผลผลิตได้ไปฮอดไสครับพี่น้อง
เพิ่นบอกว่าหกเดือนพุ่นได้เพิ่นว่า
ประมาณกุมภา
กุมภา
เบิดอีกกุมภา
จ้ะเบิดกุมภา
เริ่ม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 พฤศจิบ่ครับ
เอ่อตุลาเขาก็เริ่มเก็บแน่แหละแต่ว่าเดือนพฤศจิกนี่แหละกำลังเริ่มเก็บ
มันบ่หลายเริ่มหลาย
อ๋อ
อืมพฤศจิกาจ้ะ
ครับระยะเวลาก็เก็บหกเดือน
แม่น
จากนอกจากนั้นเฮาก็สิพักสวน
แม่นเฮา
พักสวนบัดเฮาก็เริ่มแต่งกิ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เฮาก็ตัดตัดกิ่งเลยจ้ะให้มันแตกยอดแตกหยังขึ้นเฮาก็ให้เลือกเอาให้มันเหลือสองกิ่ง
อื ม ครับ
หรือไม่ก็แล้วแต่ผู้มักสามกิ่งก็มี
อืม
เออแต่ว่าอืม
นี่พี่น้องโอ้ยบ่น่าเชื่ออันนี้ก็สร้าง รายได้นะครับพี่น้องครับมื้อละเป็นพันนะครับพี่น้องครับรายได้ตีไปเดือนละ สามหมื่น คร่าวๆอ่า สามหกสิบแปดแสนแปดพุ่นเด้ ปีหนึ่งแสนแปดพุ่นเด้สามหกสิบแปด
อันนั้นแม่นอยู่กันคิดแบบวิศวะ
เออ
โอ
โอ้ยคิดวิศวะคือลูกเลยเนาะเนี่ยแม่ได้ซ้ำนั่นซ้ำนี่เพิ่นว่า
้ ครับ ประมาณคร่าวๆเนาะ
อืมประมาณ
มันก็สิบ่ได้มันก็สิค่อยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อ๋อ
แต่เราก็มีค่าใช้จ่าย
คือจังที่แรกๆมันก็มื้อละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอยู่ตอนนี้ก็มื้อละพันกว่าบาท
ครับ
อืมแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสุดยอดมันสิได้จักบาท
อ
เพราะว่ามันปีที่สืองเนาะเรากำลังเก็บเราก็บ่ทันรู้ปานใด
ม ครับ
บาทหลังๆมาก็สิน้อยลงน้อยลงน้อยลงคือกันมันสิเบิดไปเรื่อยนะ
ครับ อ๋อ เบิดไปเรื่อยเนาะ
แม่น
เบิดไปเรื่อยนะครับ
เราก็ตัดแต่งสาวบัดนี้
ตอนนี้คิดว่าช่วงกลางๆเดือนนี่มันสิได้หลายสุดคิดว่า
ครับ
เพราะว่านับเดือนไว้นะแต่ว่าลูกน้อยมันยังหลายแฮงอยู่
อืม ครับ โอ้
ถ้าน้อยคุณก็ส่ำอีก้อยเด้อคุณ
สุดยอดเด้อครับเด้อนี่
มื้อละพันก็โอเคอยู่ดอก
บอกบอกได้คำเดียวว่า สุดยอดแห้งนะครับพี่น้องครับบ่บ่น่าเชื่อว่าแถวบ้านผมสิมีแบบนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแห้งแล้งอีหลีนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งโตที่อ่าเฮาเฮ็ดใหม่ดีกว่าเนาะ
จ้าจ้ะ
นะครับ ที่เฮาเฮ็ดใหม่นะครับ ตัวนี้คือพุทราสามรสนะครับบ้านเฮาสิแสงทองนะครับบ้านเฮาสิไปเบิ่งก็คืออ่า
แสงทอง จ้ะ แดงอินเดีย
แดงอินเดียนะครับ ว่าแม่นแบบบักแอปเปิลครับพี่น้องครับไปเบิ่งมันแปดเดือนนะครับแล้วเฮาสิอ่าสอบถามเคล็ดลับนะครับเพื่อเพื่อผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามหรือว่าอยากได้พันธุ์ไปปลูกคือกันนะครับ อยากติดต่อสวนเพิ่นนะครับ อยากได้แนวไปปลูกเด้อพี่นกนะครับเพิ่นสิว่าจังไดแน่ครับพี่น้องแดงอินเดียเด้อครับเด้อนี่
แดงอินเดีย จ้ะ
นี่ ลักษณะว่าแม่นบักแอปเปิลเนาะ
เออ
แอปเปิลน้อยนะครับพี่น้องครับแอปเปิลน้อยเด้อครับเด้อ นี่แดงอินเดียนะครับพี่น้องครับให้ไล่เพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นกำลังขยายนะครับพี่น้อง
เป็นขยาย
เพิ่นกำลังขยายเพิ่นกำลังเริ่มต้นนี่เบิ่งติล่ะแปดเดือน
เพิ่นว่าบ่ทันได้ดีก็อันนี้
นี่
กำลังเก็บ
เอามาผสมเกสรให้ม่วนนี่หน่วยมันใหญ่
อ๋อ
มันดกม่วนนี่เขาเอามาผสมเกสร
อ๋อ ครับ คือคือจริงๆแล้วเราก็ปลูกหลายๆพันธุ์เพื่อที่จะ
แม่น
จะให้มันดูใหญ่นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นว่า เพราะว่าขันเป็น อันนี้เคล็ดลับนะครับ พี่น้องครับเคล็ดลับเลยนะครับสำหรับผู้ใดเฮ็ดสวนนะครับ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดแค่สองเข้าปีที่สองนะครับเบิ่งทีละหน่วยมัน หน่วยเพิ่นโอ้ยเบิ่งพี่ นี่นะครับ แก้มแดงๆนะครับ
มันถ้าแม่นหนาวมันแก้มสีแดงถ้าแม่น บ่แม่นหน้าหนาวมันสิเป็นสีเขียวๆเฮาสิเบิ่งยากอยู่มันสุกยาก
มันมันมันแดงเฉพาะหน้าหนาวเด้
อ๋อ มันแดงเฉพาะหน้าหนาวบ่
เออเฉพาะหนาวอากาศหนาวมัน
แม่น
นี่ครับ
จังแดง
ถ้าเก็บเวลาเก็บมันก็ขวนขาวๆเพิ่นว่าเก็บได้
อ๋อนี่ว่ามันเป็นก้อนอยู่ว่าพุ่นน่ะ
ยังว่ากำลังปลูกยังบ่ทันรู้อยู่ว่ามัน
มันสุกจังใด
มันสุกจั่งใดเก็บจั่งใดเออ
มันสุกจังไดเพราะว่าเป็นปีแรกแม่นบ่
แม่น แม่นจ้ะ
อืม
เป็นปี
บัดลางเทื่อก็เอาหน่วยอ่อนไปให้ลูกค้าชิมเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เด้มันสุกจังใด
อืม
บอกลูกค้าว่าบ่
มันบ่เหลืองคือม่วนน่ะ
เออ
ครับ
เห็นบ่มันหักมันอันดกแฮงมันก็หักงามันหัก
เพิ่นถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าผู้เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นก็ว่าใสๆหน่วยมันสิใสๆเพิ่นว่า
อ๋อ
ขวนสีขาวๆเพิ่นว่า
ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่
ก็บ่ฮู้เนาะก็ต้องเบิ่งเอาศึกษาเอา
พี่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 ครับ พี่พี่ โอ้ยสุดยอดนะครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลีเลยนะครับ
ปลูกปีแรกมันจะเป็นจังซี่ล่ะสามไอ้สามตัวแสงทอง
นี่ครับพี่น้องครับหิมะขาวนะครับเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่
กำลังทดลองปลูก
ทดลองปลูกในสวนนะครับพี่น้องครับ
จ้ะอืม
เบิ่งเบิ่งคนโอ้ยคนคนพี่ต้นนี้จักเดือนครับพี่นกปลูกได้จักเดือนครับ
ตัวนี้จักเดือนวะ
มันหลังมันหลังมันนี่มันอยู่ต้องปลูกไล่ๆลงมาเห็นบ่มีต้น
เออประมาณสี่เดือนนี่ล่ะ
ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่ห้าเดือนนี่ล่ะเพราะว่าเราปลูกเราซื้อมาก็ปลูกเลยเนาะเราก็
โอ้ ครับสี่เดือนก็ได้กินหน่วย
จ้ะ
นะครับสี่เดือนก็ได้กินหน่วยนะครับพี่น้องครับอู้ยเบิ่งเนี่ยสุดยอดแห้งนะครับสุดยอดอีหลี
ประมาณหกเดือนนี่แหละมันถึงเก็บได้
เป้าหมายเฮาว่างไว้จังไดกับสวนแบบนี้สวนแห่งนี้พี่นกเป้าหมายเฮาเบิ่งแผนๆเบิ่งเฮาสิปลูกให้เต็มนี่บ่
คิดว่านี่ล่ะสิขยายไปพวกนี้ก่อนจ้ะ
เบิ่งเบิ่งปีนี้ถ้ารายได้มันโอเคก็สิปลูกต่อไปนี่
ต่อไปนี่เอากับยางพาราคือว่าจังไดเฮ็ดอันนี้กับยางพารา
ตอนนี้ยางยังเป็นหลักอยู่
เฮ็ดโค ยัง
ตอนนี้ตอนนี้ยังเสริมอยู่
ยางยังเป็นหลักอยู่
ยัง
เออ
อ๋อตัวนี้ยังยังเป็นเสริมอยู่
เสือ จ้ะ
อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันแค่สองไร่เด้ยางพาราจักไร่
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่อ๋อมันก็ต่างกันหลายอยู่เด้
จ้ะ
นะครับแต่ว่ารายได้ยางพาราก็ยังเป็นหลักอยู่
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นรายได้เสริม
จ้ะ
นะครับทดลองไปเรื่อยๆ
เสริมแต่ว่าเศร้าบ่ได้เด้มันสุกก็ต้องเก็บ
นะครับ
ต้อง
ยางพารา
<laughs>
เก็บเช้า
เศร้ากรีดก็ได้อยู่
เออ
โอ้
เออ
แต่ว่าตัวนี้ต้องเฮ็ดตลอด
เออแม่นเก็บเช้าเย็นเออ
ตัวนี้เศร้าบ่ได้นะเสริมก็แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดทุกมื้อ
อืม
เช้าแลงเช้าบ่าย
เสริมแต่ว่าเฮ็ดเป็นหลักนะงานนี้ <laughs> เสริมก็คือหลักเนาะ
เออเช้าก็เก็บกรีดยางแล้วก็มาเก็บ
อ๋อ
บ่ายๆก็เก็บอีกคันบ่เก็บมันก็สุกหล่นถิ่มดิ
อ๋อ
มันต้องเก็บนะมันบังคับเลยนะ
ครับเป็นไฟบังคับบอกง่ายๆ
คันยางก็เออหยุดกรีดก็บ่เป็นหยัง
ครับ
มันก็อยู่นำต้นมัน
ครับ
เงินก็อยู่หั่นล่ะ
เงินก็อยู่หันละนะครับเอ้าคันพ่อแม่พี่น้องอยากมาเล่นน้ำเอาฝากพี่กัดให้เพิ่นนะพี่นกบ้านใดเอาเอาพี่กัดมันขึ้นพื้นที่ใดอยู่เนี่ยบ้านสะพุ่งบ่
น้ำน้ำเกลี้ยงแม่นมันจะพุ่ง
บันสะพุงแม่นถ้ามาก็มาทั้งบัน
บ้านสะพุ่ง
ทุ่งหนองแปน
สะพุง
อ๋อโทนน้องแปนบ้าน
ถ้าแม่นรถใหญ่ก็มาทางบ้านสะพุงแต่ถ้าเกิดว่ารถน้อยก็มาทางสะพานเฮาก็ได้สะพานข้ามได้แต่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ ครับ
ข้างๆฟาร์มหมู
จ้ะข้างฟาร์มหมู
ครับครับอ๋อกะทงน้องแปนเนาะพอเดือนเนาะ
แม่นจ้ะอือ
บ้านสะพุ่งนะครับบ้านสะพุ่งเนี่ยเพิ่นขึ้นมือหมู่หกครับตำบลคูบ
จ้ะ
อำเภอหนองเกียง
แม่น
ศรีสะเกษเอาฝากพี่อ่าฝากเบอร์โทรพี่นก
ศูนย์แปดไอ้ถ้าแม่นเขามาก็โทรมาก่อนเด้อค่ะเพราะว่าหมามันดุแน่
ครับ อ๋อครับครับ
เบอร์ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าสี่หกแปดแปดแปดสวนนำโชคฝากหวยจ้า
ครับ สวนนำโชคฟากห้วยเด้อครับเด้อเอ้า
ของพุทรานำโชคฝากหวย
พลลังคนอยากได้พันธุ์อยากได้หยังไปปลูกช่วงนี้เป็นจังไดเรื่องพันธุ์
มันบ่แม่นหน้าปลูกมันน่ะนะ
อ๋อเอาแนะนำเบิ่งว่าขัดปลูกข้าวควรสิช่วงใดดี
ช่วงกุมภาไปแล้ว
กุมภาไปแล้ว
ถ้าปลูกแล้วฝนมานะ
ครับ อ๋อปลูกแล้วฝนมาเพิ่นก็สิพุ่นเด้หน้าฝนมิถุนาพุ่นเด้
แต่ว่ากุมภาก็ปลูกได้เพราะว่าหาบน้ำมาหดเอา
ก็นับไปปันปลูกกุมภาก็นับไปอีกประมาณหกเดือนก็เริ่มสิได้เก็บปลูกปีแรกก็ปลูกปีแรก
อ๋อ ครับ
อืม
คันปลูกปีแรกจะเป็นประมาณนั้น
อืม
นะครับแนะนำตอนนี้ต้นท่อนพันธุ์ยังบ่ทันมี
บ่
แม่
ยังบ่ทันมีนะครับกันผู้ใดอยากได้อีหลีก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับโทรมาสอบถามเพิ่นก่อนนะครับเรื่องถอนพันธุ์แต่ว่าคันอยากกินตอนนี้ก็คือฮอดเดือนกุมภามีให้กินแน่นอน
จ้าประมาณแม่น
นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับพี่น้องครับว่าอ่ามีบ่อยากได้หลายอยากได้น้อยเอ้าของเฮาขายบ่แพงกิโลละสามสิบห้า
สามสิบห้าจ้ะ
โทรมาก่อนเด้อ
โทรมา <laughs>
ถูกมาก <laughs> บางเทื่ออาจสิบ่มีให้ก็ได้
โทรมาก่อนนะ
เออ
เออแต่ว่าได้ชิมอยู่ดอกอย่าขาย
เดี๋ยวชิมอยู่
บ่ทันมันยังสุกบ่ทัน
แต่มันสุกบ่ทัน
เออมันสุกบ่ทันนะครับเพราะว่ามื้อละยี่สิบสามสิบโลสี่สิบโลก็ยังบ่พอ
จ้า
นะครับต้องเข้าคิวนะครับเด้อเอามื้อนี้ขอขอบคุณครับพี่นกครับพี่พี่หยังก่อนน่ะชื่อเพิ่น
เจ้ยครับเจ้ย
พี่เจยนะครับที่พาผมมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องนะครับบ่แม่นเด้อพาผมพาผมครับพ่อพี่น้องนะครับมาเยี่ยมสวนนะครับนอกจากนั้นก็จะพาไปเบิ่งควายควายควาย
จ้า จ้า
ควายงาม
จ้า
นะครับอยู่นี่อ่าควายเพิ่นได้ที่สองเพิ่นได้พี่น้อง ได้ที่สองการประกวดเนาะแล้วก็อยู่อุบลเฮานี่ล่ะนะครับแล้วก็ที่สามอยู่อ่าสุรินทร์นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะครับเฮาสิไปเบิ่งควายนำกันครับมื้อนี้ขอบคุณพี่นกและพี่เจยครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ